ฉลามเลือดนะครับ เออเสือจ๋าปะ ประมาณนั้นอ่ะ คือวันนี้จะมาทำสมอเรือด้วยไง สมอเรือมันอยู่ระดับ เอ่อ ระดับแดงระดับแดงป่ะ เออ น่าจะประมาณนั้น โอ้ย บอกมันเป็นอะไรของมันเนี่ยไม่รู้ เออ ตอนแรกปรับเป็นแบบ คือกดการกระบาดก็ได้ อาคิสมิธเข้ามาเลย แต่แต่เพื่อนเราไปไกลแล้วไง รีบขับเลย คลิปอาจจะนาน คลิปอาจจะนานหน่อยเด้อ เออ <coughs> คลิปมันคลิปมันอาจจะนานหน่อยเด้อ ไป อันนี้คือเล่นเป็นมารีนทั้งคู่เลยนะจ๊ะ มารีน มารีนไม่ได้ล่าเด้อ ขี้เกียจล่า เฮ้ยเพื่อนเราตีอะไรวะ มาเลย โอ้ย ตีเรียนย่าล่าเหรอ มันจะตีตีได้ อุ้ยตายหมดเลย ตายหมดเลย ปิรันย่าตายหมดเลยนะครับ มันให้เงินเยอะนะ ไปกันก่อนเลย ว้าย เกือบชน ระดับไฮ แต่ไม่รู้จะ โอ๊ะ คือไม่รู้บอฉลามอ่ะ มันจะเกิดกี่ตัว คือรอบแรกที่เราไปล่าใช่ปะ มันเกิดมาสองตัวเลย แล้วเพื่อนอ่ะ แล้วเพื่อนเราตายกันหมด เหลือแต่ แต่เราก็ เอ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว ไขมันไขมัน ไถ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 มันไถมันไถมัน ไถไถไถ ไถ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  ไถมันไถมันไถมัน ไถมันไถมันไถมัน นี่แหละ เออตอนนี้โดนฉลามสวนมานะฮะ เออ เออตอนนี้มันจะพังเรือ เฮ้ยแล้วมันมีบอสฉลามสองตัว เราเฮ้ยตอนนี้โดนกัดโดนกัด โอ้ยจะตาย มึงก็กด skill รัวๆเลยเนาะ เลือดกูแดงนะ มึงเลิกเถอะ มันเกินไปอ่ะแก มันเกิดมาแบบ สองตัวกูไม่อยากจะพูดอ่ะ แล้วเพื่อนเราไปเก็บกับเพื่อนเอง ไม่ไหวเลย กูจะสู้ยัง แล้วอีฝั่งนั้นอ่ะมันมาล่าฉลามกันใช่ปะแล้วมันเจอเจ้าทะเลไง มันเกิดแต่บอฉลาม ไอ้กูก็สู้ไม่ไหวอ่ะถ้าไม่มีเพื่อนอ่ะ เข้าที่ละพันเลย เสียงสู้มึง อืมไม่สู้ เลือดเลือดแบบ น้อยมาก เออ ปืนมันไปไหนกันเลย เออ ไอ้หลามมันก็กด skill รัวๆเลย มึงเลิกเออมึง บุก เอ้ยมัน เลี่ยงเลยเนี่ย มันไม่เดือด เลย วิชนู่นอ่ะ โอ้ยโอ้ยเจอ ก่อนนะ เอ้ยมันดูดเราไป อันนี้มันดูดเราไป น่ากลัวเหรอ คือเราต้องเปลี่ยนของอะทุกคน เลือด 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 โอ๊ย เจ้ามันกับเจ้าเรื่องนี้ หน้าสีตาย ปล่อยสีใต้ ใต้ไป แปดพัน Yes! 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 ในที่สุด เย้ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เรามาต่อ part สอง เรามาต่อ part สองเด้อ